อยากสอบถามมุมมองของอาจารย์ประภาสที่มีต่อตลาดหุ้นไทยช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
จากเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ผู้บริหารปลอมแปลงบัญชี หรือการที่ผู้บริหารนำหุ้นไปจำนำจนถูก force sell
ครับ
ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นที่อาจารย์ประภาสมีต่อตลาดหุ้นไทยบ้างไหม และอยากให้ช่วยแนะนำมือใหม่ที่เริ่มลงทุนหน่อยว่า ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ควรจะต้องมีหลักคิดหรือปฏิบัติอย่างไร
โอเค
วงเล็บทั้งในกรณีที่มีปัญหา
โอเค
ถือหุ้นที่มีปัญหาอยู่ และกรณีที่อยากจะเริ่มลงทุนแต่พอเจอข่าวนี้ จึงไม่กล้า
โอเค โอเคโอ๊ยคำถามดีมากครับนะก็ต้องบอกก่อนนะครับมีสิ่งหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังนะครับคือว่า หุ้นที่มีปัญหาอย่างที่น้องพูดเมื่อกี้ ว่าแบบเหมือน Stark พูดชื่อเลยก็ได้นะเพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ Stark JKN อะไรอย่างเงี้ย
อืม
RS อะไรอย่างเงี้ยที่ทำคลิปออกไปแล้วด้วยใช่ไหมเบิร์ตว่าแบบ
อืม
มีปัญหาต่างๆนานาเนี่ย พี่จะบอกอย่างหนึ่งว่า มันน่าแปลกไหม ว่าทำไมหุ้นเหล่านี้ พวกเราอะเหล่า VI ด้วยกันอะถึงไม่มีใครเคยติดกับดักพวกนี้เลยล่ะคำถาม
อืม
เราลงทุนมา10กว่าปีจะไม่มีโอกาสฟลุกๆเจอบ้างเลยเหรอ
อืม
นึกออกไหม มันน่าแปลกไหมเราลงทุนมาเป็นร้อยๆครั้งนะเบิร์ต หลายร้อยครั้งนะในการซื้อขายหุ้นน่ะทั้งชีวิตเราอะนะก็หลายร้อยครั้งนะ คำถามคือเราไม่เคยเจอเราไม่เคยประสบปัญหาพวกนี้เลยเป็นเพราะอะไรอะแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผล นึกออกไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยอย่างเมื่อกี้พูดเป็นเรื่องเนื้องาน3อย่าง1วิเคราะห์คุณภาพธุรกิจ2วิเคราะห์งบการเงิน3
อืม
valuation พี่ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งไม่พูดชื่อนะ
อืม
<coughs> ไม่พูดชื่อนะ มันมีหุ้นตัวหนึ่งครับเบิร์ตที่ เขาอะนะมียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับยอดขายเพิ่มขึ้นและกำไรก็เพิ่มขึ้นด้วยโอเคไหมฟังดูดีไหม
อืม
ฟังดูดี
อืม
<coughs> ฟังดูดีนะแต่ว่า รายได้ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ เก็บเงินไม่ได้เลยครับ
อืม
แล้วเก็บเงินไม่ได้เนี่ยสะสมมากขึ้นมากขึ้นจาก3เดือนนะจาก3เดือนนะครับเป็น6 เดือน
อืม เออ
จาก6เดือนเป็น9เดือน จาก 9เดือนเป็น1ปีจาก1ปีเป็นปีครึ่งที่เก็บเงินไม่ได้อ่ะพี่ถามแค่นี้เบิร์ตคิดว่าเบิร์ตยังอยู่ในหุ้นตัวนี้ได้อยู่ไหม
เออ เออไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วใช่ปะยังไม่พอครับหุ้นตัวเดิมนะหุ้นตัวเดิมนะ พอเงินมันออกไปใช่ปะ พอเงินมันออกไปใช่ปะ สภาพคล่องบริษัทก็ขาดลงเรื่อยๆจริงปะใช่ปะ
อืม
พอไม่มีสภาพคล่องก็ไปกู้เงินมาเพิ่ม
อา
กู้เอากู้เอากู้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 แล้วก็ทำแบบเดิมเงินก็ ลดแล้วก็ลูกหนี้ก็บวมบวมบวมแล้วไม่ใช่แค่บวมอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่บวมอย่างเดียวนะ
<chuckles> อา
พอลงไปดู detail นะปรากฏว่าลูกหนี้อะครับเบิร์ต ค้างชำระเกิน1ปีเกิน6เดือนเกิน9เดือนเต็มเลยครับ เต็มเลย
อืม
คำถามและบริษัทยังไม่แค่นั้นบริษัทเนี่ยไม่ตั้งสำรองด้วย คือถ้าลูกหนี้เนี่ยเบี้ยวหนี้มากๆเนี่ยนะสุดท้ายเนี่ย
อืม
auditor จะไม่ยอมครับแล้วสุดท้ายเนี่ย
อืม
auditor จะบังคับว่าบริษัทเนี่ยต้องตั้งสำรองซึ่งไอ้ก้อนนี้เป็นถ้าตั้งสำรองปั๊บนะบริษัทจะขาดทุนมหาศาลเลย
อืมยังไม่ตั้งแล้วไปกู้มาอีก
เนี่ยเห็นภาพแบบนี้ ใช่เห็นภาพแบบนี้แล้วเบิร์ตยังจะกล้าซื้อหรือว่ากล้าถือต่อไหม
เออไม่กล้าแล้วเหมือนคุ้นๆเลยว่าเป็นตัวไหนที่เคยทำคลิป <laughs>
ใช่เปล่า <chuckles> เห็นไหมแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับเคสนี้เกิดขึ้นจริงนะครับทั้ง
อืม
Stark ทั้ง JKN
อาบอกไม่บอกชื่อ
ทั้ง Stark ทั้ง JKN ตอนแรกไม่ตอนแรกไม่บอกชื่อเพื่อให้แบบคิดเฉยๆเพราะพอบอกชื่อแล้วเดี๋ยวรู้เลยไง
<laughs> อ๋อ อ๋อโอเคเออๆ
บอกชื่อได้มันเกิดขึ้นไปแล้วไงครับมันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันเป็น fact เราพูดได้อยู่แล้วนะครับอยากจะให้เห็นภาพว่า
อืม
<coughs> Key point มันไม่มีอะไรเลยเบิร์ตมันคือการทำงาน ก่อนซื้อหุ้นก่อนที่เอาเงินทั้งชีวิตอะเงินเก็บทั้งชีวิตอะไปซื้อหุ้นอะมันต้องตรวจตาทุกอย่างเลยอะเบิร์ตมันไม่ใช่แค่แบบแค่เห็นชื่อหุ้นแค่เห็นราคาหุ้นแค่เห็นราคาเหมาะสมแล้วซื้อหุ้นสักหน่อยจริงเปล่า
อืม
เออมันไม่ใช่นะดังนั้นเนี่ยเราจะบอกว่า <coughs> นี่คือเหตุผลว่าทำไมอะเราถึงไม่เคยติดกับดักพวกนี้ ไม่เคยเลยในชีวิตไม่เคยเลย
อืม
ไม่เคยเลยครับ ประมาณนี้ มันเนี่ยวิชาการดูงบการเงินเนี่ยซึ่งตอนที่พี่สอนเนี่ยพี่ก็จะเอา2เคสนี้แหละมาเล่าให้ฟังด้วย <coughs> ว่าดูยังไงว่าประเด็นไหนบ้างซึ่งแล้วจะมีหุ้นตัวอื่นด้วยที่เป็นหุ้นที่คุณภาพดีอะเบิร์ต ก็จะค้นพบเลยว่าหุ้นดีมีอยู่เต็มตลาด ปัญหาคือเราไปหลงคารมเขาได้ยังไงซื้อ2ตัวเนี้ย
อืม อืม
หรืออย่าง RS เนี่ยเพิ่งทำคลิปไป RS เนี่ยไม่มีกำไรมา3ปีแล้ว ไม่มีกำไรมา 3ปีแล้วแต่ราคาแบบโอ้โฮยังคงอยู่ในระดับเดียวกับตอนที่กำไรเยอะๆอะคำถามคือ
อืม
มันคาอยู่ได้ยังไงอะ เราไม่เอะใจเราไม่สงสัยบ้างเหรอแล้วหนี้ก็เยอะแล้วทรัพย์สินจับต้องไม่ได้ก็ 4,000 ล้าน RS นะนี่เราพูดได้เป็น fact ไงนะครับ
เออ
ทรัพย์สินจับต้องไม่ได้ 4,000 ล้านแล้ว 4,000 ล้านจริงๆมันคือการแคปรายจ่ายมาเป็นต้นทุนน่ะ แคปรายจ่ายมาเป็นเงินลงทุนน่ะโอ้โฮมันลอยมากๆมันคือระเบิดเวลาเลยอะถ้าเกิดหนังละครขายไม่ได้
อืม เป็น ทุนสร้างละครอะไรพวกนี้
เออใช่ครับแล้วถ้าเกิดหนังละครฉายแล้วก็ขายโฆษณาไม่ได้ล่ะครับ
อา
ตัดจำหน่ายอย่างเดียวเลยนะครับ
อืม
ขาดทุนล้วนๆเลยนะครับน่ะนึกออกเปล่ามัน <coughs> ถ้าเราดูงบเป็นนะมัน เราไม่มีทางโดนหลอกเบิร์ตไม่มีทางจริง คือไอ้หุ้นที่มันมีปัญหาเนี่ย คนดูงบเป็นไม่มีใครโดนหรอก
อืม
กล้าพูดคำนี้เลยคนดูงบเป็นอ่านงบเป็นไม่มีใครโดนหรอก
อืม
มันน่ากลัวทุกบรรทัดเลยอะ ซื้อกันไม่ได้เข้าไปได้ยังไง
อืม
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 ครับ ดังนั้น Key Point ความรู้จะเป็นเกราะกำบังให้คุณเนี่ยอยู่รอดในตลาดหุ้นได้
อืม
ทำไมตลาดหุ้นแบบนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 2 ปีนี้ทำให้พี่อะลดศรัทธาลงไหม คำตอบไม่เลย สักนิดเดียวก็ไม่ เพราะว่า
อืม
1 เราไม่เคยอยู่กับหุ้นพวกนั้นอยู่แล้ว ไม่เคยเลย
อืม
เพราะเรามีความรู้มากเพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงได้ อ่านงบการเงินเป็น 2 หุ้นพวกนั้นทำให้พี่เปลี่ยนชีวิตได้ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผลตอบแทนพี่อาจจะไม่ได้ดีมาก ไม่ได้ดีเลิศเลอ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร
อืม
พี่ยังพอร์ตพี่ยังสามารถเติบโตขึ้นได้อยู่ แล้วพี่จะหมดศรัทธาทำไม จริงไหม
อืม
เออ ไม่มีเหตุผลนี่ ครับ
อืม จริงๆในแง่มือใหม่เนี่ยพอเห็นเคส ที่อย่างที่พูดมา Stark JKN RS อะไรพวกเนี้ย SCM ด้วยเนี่ย
อืม
แล้วพอ มาแกะรายละเอียดที่ทำคลิปกันน่ะ
ครับ
แล้วถึงได้เข้าใจเนี่ยเออจริงๆมันก็ยิ่งศรัทธาขึ้นนะว่า
ใช่
ความรู้มันช่วยอะ
ถูก
แล้วคนไม่รู้ก็คือ
ถูกต้อง
ซื้อได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ดังนั้นนะครับ เหมือนที่ Buffett บอกอีกแล้วครับ
อืม
นี่มีแบบวันนี้ <tsk> เป็นวัน Buffett Quote Day นะครับ
เออ
Buffett บอกว่า จงลงทุนในตัวเองครับ
อืม
เรียนรู้ครับ ความรู้จะช่วยป้องกันให้คุณเนี่ยแบบไม่เจ๊งอะครับ
อืม เออแล้วแบบแต่มันจะมีอีก feel อีกแบบหนึ่งคือสมมุติว่า valuation มันอยู่ ตรงนี้ที่มันควรเป็น
อืม ครับ
แล้วเราก็ บางครั้งเราก็ คิดถูกได้ไปขายตรงที่มันเหนือกว่า เยอะๆเออแล้วเราก็จะสงสัยสักพักหนึ่งเราก็จะกลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วใครมันเป็นคนซื้อไปวะ
ครับ
<chuckles>
ใช่
ใครเป็นคนซื้อที่ใครเป็นอุตส่าห์ซื้อต่อจากเราราคานั้นไปวะ
จริง จริง ใครซื้อต่อจากเราไปวะ <coughs> จริง
เออ แล้วเวลาซื้อถูกๆเหมือนกันเอ๊ะใครขายให้เราวะ
จริง จริง แต่ว่าพี่
<chuckles>
<coughs> แต่จากประสบการณ์พี่อะ พี่ก็จะแบบ พี่ลงทุนมานานแล้วอะเบิร์ต งั้นพี่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าโลกแห่งการลงทุนนะครับ
อืม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าตลาดที่ inefficiency ก็คือตลาดที่ แข่งขันไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
ไม่มีประสิทธิภาพ นี่คือสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้ว เพราะว่า ความรู้ไม่เท่ากัน
อืม
ข้อมูลไม่เท่ากัน คนทำงานหนักกว่ามีข้อมูลเยอะกว่าแน่นอน
อืม
แน่นอน เออ มันไม่เท่ากัน ดังนั้นมันจะ พี่บอกว่ามันเกิดช่องว่างเต็มไปหมดเลยเบิร์ต
อืม
มันเกิดช่องว่างเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ย การลงทุนมันเป็นเรื่องพวกนี้ ครับ
อืม ครับ